เอาละผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง CZK Gamer นะครับผม มันอยู่กับตัวกระต่ายหรือเขาเรียกว่า The Huntress ไม่รู้ว่าผมจะเก็บได้กี่คนนะ perk ที่ผมเอาไปก็มีประมาณนี้ครับ perk เนาะโดยตัว perk ก็อันนี้ผมเอามาเพื่อที่จะเก็บแต้มเลือดนะ ส่วนพวกนี้ผมก็มาทำธรรมดาครับ ไม่มีอะไรก็ ลด cooldown เล็กน้อย โจมตีหมดกำลังเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเพิ่มในแต้มของไล่ล่าเนาะ ปกติผมจะใช้เป็น perk อันนี้นะ ไอตัว นี้นะ เนี่ยครับ เวลาเราตีล้มเนี่ย คนข้างๆเนี่ยก็จะโดนไปด้วยนะ จะเห็นออร่าเพื่อนคนข้างๆไปด้วย โอเค มีสองอย่างไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ก็ตัวนี้นะ แต่ส่วนโนวันเนี่ยผมบางทีอาจจะติดใช้บ้างครับ โอเค ก็ ลองไปดูครับบอกว่าผมจะเก็บพวกนี้ได้กี่คน หรืออาจจะเก็บไม่ได้เลยครับ ผมจะไม่ ใช้ ขวานใหญ่ตีนะ จะพยายามใช้ ขวานเล็กปาทุกๆครั้งเลยนะ โอ้โหสถานบำบัด จะพยายามชม นะครับ สีขาวๆนี่คือ ผมมองเห็นจะมีคุมเครื่องอยู่นะ อุ้ย มีตาดำด้วยผู้ชม ตาดำอีกแล้ว น่าจุโหดตาดำ ทางนี้ละ หนึ่งตูด อิทบ็อก ขึ้นบนไปแล้ว วิ่งเล่นไม้นู่นละ ไม่เล่นเว้ย ไปนู่นเว้ย อุ้ย เฉียวหูครับผู้ชม โอ้ ไม่โดนตรงนี้ โอ้โห เฉียวหู โอ้ผมหลุดไปไงวะ ตานี้ เฮ้ย ดูขวานหมดแล้ว เอาขวานก่อนนะ ขอขวานแป๊บหนึ่ง ต้องฝึกอีกเยอะเลยครับ มาใหม่มา ตาดำมานี่มาใหม่ โอเค โอเคมันต้องเรียกเราไปแล้ว โอ้โหตรงนี้ โซนปลอดภัยเขา safe zone เขาด้วย โอ้หิน เยอะตรงนี้ ดูดิ โอ้เฉียวตูด ไม้ไปแล้ว ไม่โดน ผมยังจะไม่ตีเขานะ หมดแล้วไม้ เล่นกัน สนุกสนานปั่นไปนะคนปั่นไปปั่นไป โดนด้วยผู้ชม โดนด้วย โอ้ยส่องเต็มหูเลย เอาป้า ไปไหน ป้า ไหนแล้ว เก็บป้าก่อนแล้วกัน ป้าคิดว่าป้าไปไหนแล้ว ป้า นี่ไง ป้าอยู่นี่ไง ป้าอยู่ที่แขวนด้วย ผมหยิกป้า เอ้ามาเล่นใหม่ หมุนไปหมุนไปเร็ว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 วนอยู่เนี่ยจริงดิ ไปออกไป ออกไป นิดเดียวผมเร็วไป นี่ผมรีบไป ขอฝันคนฝันก่อน มาละ เอาใหม่เหรอ เอาใหม่เหรอ เบ็ดเมนไหมเพื่อน เบ็ดเมนไหม ไม่เอาไม่ลง โอ้ไม่โดน โอ้ยโห เป็นด้วยเลยเหรอ เฮ้ยโหรอดได้ไงวะเนี่ย ห้อยพระหลวงปู่เข็มปะเนี่ย หลวงปู่เข็มป้าวันนี้ ป้ามีปู่เข็มด้วยนะ หมดแล้วขวานน่ะ อย่าร้องสิ เดี๋ยวขวานก่อนแป๊บหนึ่งเติมขวานก่อนนะ ช่วยแล้วช่วยแล้ว มานี่เร็ว ไม่เคยเฝ้าอยู่แล้วมาเลยเพื่อ โอ้โหที่สูงบานเลย ไม่เคยเฝ้าอยู่แล้วผมอะ นู่นเลยเหรอ เราไม่เคยเฝ้าใครอยู่แล้วแอบตู้ด้วย ไป โอ้โหพังเครื่องไม่แรงหนึ่งคนผู้ชม ปลาดำมีอีกเหรอ อ๋อไม่ใช่ผมมีบาร์บีคิวไง แป๊บนึง ตรงเนี้ย แป๊บ นี่ไง เอาเจ๊ เจ๊ไปไหน เจ๊หัวหยิกเอาติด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 เจ๊ เจ๊ติด เจ๊ โอ้ออกมาเถอะเจ๊ โอ้เจ๊ มันจะปั่นอีกนะ มันจะปั่นอีกนะ แต่ละคน น่าจะปั่นอีกนะ คนไปไหนแล้ว ไม่โดนผู้ชมโอ้นู่นเลยเสื้อขาว นี่แล้ว ค่อยๆย่องด้วย ไปไหนแล้ว หนึ่งที เอา โอ้ยคว่ำเลย อีกคนหนึ่งลุกเองมีปะเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ ตรงนี้น่าจะมีหลุดเองหลุดทุกเองปะเนี่ย รอดูแป๊บนึงผู้ชม น่าจะหลุดทุกเองแน่เลยผมว่า อีกคนอยู่นี่แล้วโอ้โหคานมานี่โคตรไกลเลย ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด แขวนไฮกราวเลยผู้ชม โอ้โหไม่น่าเชื่อผู้ชมว่าผมจะเก็บ4ได้ครับ โอ้โหยังไงก็ ลุ้นครับผมคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ผมด้วยนะ ไม่น่าเชื่อผมเก็บ4ได้นะ มากครับผู้ชม ฟุกมากจริงๆ ไม่น่าเชื่อครับ มาดูดิว่าพวกเธอนะครับจะเป็นแรงอะไรครับ พี่จะเปิดตีไปทีนึงแล้วเนี่ย ไม่น่าตีเขาเลย โอ้แรง4แรง6โอเคงั้นก็อย่าลืมครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป น้องกระต่ายนะไงถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดติดตามนะผมนะขอบคุณครับ